โลปังโลปาแป
เอ้ย มามามา ไอ้ภูมินั่งนั่นจริงเหรอ
ไป เลี้ยว ไปไป ปั่นนั่งลงห้อง
ปั่นนั่งลง
เอ้ย จะให้ยังทันจะให้ยังทันค่อยๆขี่ เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไป เอา
เอา
เลี้ยวเข้าไป
เออเออเออ
ไป เลี้ยวเข้าไปนั่น
ไปไป ไม่ไม่ไม่ตรงนี้
เข้าไปนั้นเลย
เอาไป
เออ เบรก ไปจอดโฮมจอดโฮม จอดโฮม ไปขอไปอีก ขอไปอีกพอพอ พอ
พอพอ เออ เนี่ยเป็นไงเป็นไง
พี่ออกไปรับตอน
ฮะ
พี่ไปรับตอนไหน
ตอนกี่โมงไม่รู้
พี่ตอนกลางคืนพี่มากี่โมงตอนกลาง
มาถึง
ตอนกลางคืน
9 โมงมั้ง
พี่เนตอนกลางคืนพี่นอนไหน
อุ้ยไม่ใช่7 โมง
พี่เน
กว่า
พี่เนตอนกลางคืนพี่นอนไหน
นอนบ้าน
ทำไมนอน
มาเรื่อง
อืม
ทำไมไม่นอนรถทัวร์
สื่อเรื่องนี้ได้
เอ้ย วันไหนวันไหนหนูหมายถึงวันไหนที่นอนรถทัวร์
พี่นี่กับวันนี้23
รู้ได้ไง
ไม่รู้น่าจะใช่ โอ้โหตาปัดจะรุดออก มันโลอ้วน
อ้วนแล้วเหรอเนี่ยแมวที่บ้านอ้วนกว่านี้อีกนะ
3 โล
3 โล
โล2 โล
2 โล
แมวที่บ้านใคร
ทองหยิบทองหยอดไง ที่หนูอุ้มอ่ะ
กี่โล
2 โล
ไอ้ปั้นมันเสริมสวยมา
ของพี่5 โล
อุ้ยไอ้ป้าทำไมมันสวยจังเลย
ทำไม มึง เสริมสวยยังไง
เนี่ยดัดหัวไว้
ของ แมวที่เคยเลี้ยงมามากสุด5 โล
ก็ตาย แมวที่อยู่ ไม่แมวเพื่อนหนู 10 ถึง 12ได้ โคตรหนัก
แต่แมวเราไม่นะ
อุ้ย มูอันอีกคนหนึ่งเห็นคักเนาะ ก็ซ้ำอยู่ละ เนี่ยซ้ำแมว หัวซ้ำ
แม่วันที่18เขามีหมอลำอะไร ที่จังหวัดนี้นี่แหละแต่ว่าที่บ้านอิง
นี่อะไร
เขามีงานกฐินอิงบอก
เออใช่
อิงใคร
เพื่อนพี่ อิงถ้าอิงมาดูคลิปนี้
ที่เก่าผม
อ๋อ พี่ไม่มีการบ้านฮะ
พี่ หนูจะใส่ หมา
ฮะหยุดผมมีการบ้าน
ไม่ม
พี่เนยหนูจะใส่หมาไปเต้นรำ
ี ไม่ของก็พี่มันเขาอะมีการบ้านแต่เป็นการบ้านปิดเทอมแล้วเขาเอาก่อนปิดเทอม แล้วพี่ก็ทำเสร็จ
พอดี
พอดีไม่พอดีส่งก่อนกำหนด
อุ้ยฟันทำไมมันแหลม
เพชรพี่ทำกี่วัน
วันเดียว
3 วัน
แต่เพื่อนพี่ก็ทำอีก1 วันก็เป็น2 วัน เพราะมันเป็นงานกลุ่ม
ไปสตาร์ทไปพี่ไปขับรถ
โอ๊ยเดี๋ยว ไป
พี่เลยนั่งข้างหลังก็ได้
พี่เนยอย่าเพิ่ง พระเอาขับไป
ว่าถอนเกียร์ได้ปะ
พร้อมแกไหน ข้างหลังข้างหน้า
ข้างหลังเกียร์พี่เนยเหยียบเลย ไป ก็ต้องเบิดรถ
จับผิดที่ปะ
เอากุญแจลืมเปิด
น้ำมันสีเถื่อม
มึงว่าเปิดดิ
เออ
พักเกียร์
เดี๋ยวไป
ปล่อยไป
แล้วมันจะกลับรถยังไงมีที่กลับรถ
เบียดทางคุณแน่เบียดทางคุณเบียดทางคุณเบียดทางคุณ เบียดไป
เอ้ยเรามีสองบ่อน้ำเหรอ
ไปทางคุณ เลี้ยวไม่ยัง กลับรถ
ไม่ไหมสิครับใช่ไหม
โมเมนโมเมน
ฮะ
เดี๋ยวไปพูดกลับรถมาพี่ผุนลงมาผุนก่อน
เฮ้ยมึงมาเดี๋ยวพี่บอก
เอาให้ไหมนั่งนี่มา
ไม่
เอาพุ่งมาทางเลย
หนูอยากเป็นคนขับมากกว่า
โอ้ยท่าครับเมีย
เอาแบบนี้ค่ะ
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ว้ายอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ เฮ้ยเสียวเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงดิ
ว้าย
ถอนแกยัง
บอ
ไม่ต้องทำอะไรแพ้ไหมบิน
เฮ้ย
ฮะ
ถอน
ถอน
เขาไปให้หยังสั่น
ฮะ
ถอนเกียร์ถอยหลัง เออไป เลี้ยว ตอนกลับกูจะให้ไปมาขับ
โอ้ยจะรอดไหม
อ๋อ
แล้วพี่เนยกับยายก็อยู่นี่ นี่ก็ครูจักรยาน
ฮะ
อ๋อ
จักรยานนั่นน่ะเหรอ
เดี๋ยวไป
ไม่ขับไม่เป็นนะตรงนี้
เดี๋ยวไปเลย
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
เดี๋ยวไป
มันจะลงที่น้ำปะเนี่ย
ไม่
พัก
ว้าว
พักกราฟเออ นี่
ทำไมเรา
ได้ข่าวว่าภูมิขับรถใหญ่
อยู่นี่เฮ้ยเลี้ยวไป
ได้ข่าวว่าภูมิขับรถใหญ่เป็น ใช่ไหม ได้ข่าวว่าภูมิขับรถใหญ่เป็นใช่ไหม
เออ ให้มึงขับเถอะ
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ไปอีกอยู่บ่ ไปอีกอยู่บ่
ไปเลย
ถูกเหรอ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะแม่ เอ้าแม่อยู่ไหนวะ
ต้น โอ้ ลงมา ลงมา
มันจะรู้เรื่อง
มาพาบอกกันไปขี่รถเลย เบรก ไป เลี้ยวไปเลี้ยวไป เลี้ยวไปตรงนี้